โอเค เอ้ย อะไรอ่ะ มีเสียงแบบ อืม มีเสียงอะไรด้วยอ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ปีนขึ้นสิลูก อ่า โอ้ นี่เราอยู่บนเรือปะเนี่ย โอ้ แสบตา เดี๋ยวนะ โอ้โหนั่นมันอะไรกัน เดี๋ยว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  เออ ใช่เว้ย ไป โอ้โห น้ำมันอะไรกันมานะ โอ้โห อ๋อ เหมือนสถานที่ที่เราอยู่เนี่ย มันเหมือนเราอยู่กลางน้ำนะ แล้วก็มีเรือ มีเรือมา โอ้ my god อ่ะ รีบๆปีนขึ้นไปลูก ปึ๊บ โอเค โอ้โห นี่มันคนหรือคางคกวะเนี่ย โอ้โห ตัวสภาพแบบแต่ละคนแบบ ขึ้นอืดแล้วอะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น ไป น้องซิกผจญภัย โอ้โห นี่ไอ้พวกนั้นมันมันขนาดนั้นเลยเหรอแบบ มันเดินมันเดินทีกระเพื่อมขนาดนั้นเลยเหรอเออก็คงเป็นไปได้แหล้วเพราะแบบมันมากันเป็น มันมากันเป็นคณานับเลยนี่ใช่ปะ โอ้โห คือถ้าเราตกลงไปก็แบบ คงโดน โดนจับแดกเป็นแน่แท้ผมว่า เออ ฮึบ ไปขึ้นลูก มันไม่เห็นเราได้ไงวะโอ้โอ้ นั่นมัน นั่นมันแม่สาวกิโมโนนี่หว่าที่เห็นตอนแรกเลย ปิ้ว โอ้โหฉากหวาดเสียวเท่ ปิ้ว ปิ้ว โอ้โห อุ้ยฉากหวาดเสียวอะ <laughs> เฮ้ยเราหลบใต้โต๊ะได้ปะ โอ้โห คือมันมากินแหละ มันมากินแหละเนี่ยเนื้อที่แบบเราเห็นอยู่ในแบบ chapter ที่อยู่ในครัว เขาไม่น่าจะเห็นเราอะ โอ้โห ดูดูแบบดูมันกินดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ชิบหายเอ้ย โอ้ยขอร้อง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 ละ ขึ้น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 โอ้ย โอ้ต้องขึ้นตรงนี้สินะ ขึ้นขึ้นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยมันจะแดกเรา โอเคต้องเหวี่ยง อึ๊บต้องใช้แรงเหนียว อึ๊บ อึ๊บอีกนิดนึงอีกนิดนึงซิป ซิปอีกแล้วมันชื่อซิกฟิว อุ้ย อ้าว อ๋อ โอ้มีทางลับตรงนี้เหรอ โอ้ยอ๋อ น้องพามาจุด save เหรอ โอ้ โอ้ เป็นเด็กดีใช้ได้นี่เรา เฮ้ยตรงนั้นมีนี่ด้วย เด็ก ดูตรงนั้นมีรูปเราด้วยอ่ะ มันคืออะไรกัน เราต้องขึ้นโตสินะ ไอ้ยา หรือต้องขึ้นทางนี้วะ ปึ๊บ นี่ก็ขึ้นได้นี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อต้องขึ้นไปทางนี้โอเค เดี๋ยวใช่ป่าวะ อ๋ออ๋อตรงนี้ไงนี่นี่เป็นทางไป ปิ้วอึ๊บอืมไต่ไปเลยลูก อืมเสียงแบบน่ากลัวจัดเลยไอ้พวกนี้ตอนรับประทานข้าวอ่ะ อันนี้อันนี้ไม่น่าจะเรียกรับประทานเลยนะครับอันนี้น่าจะเรียกว่าแดกค่ะ โอ้ยโอ้โห ปิ้วอะโยนโยน อึ๊บรอจังหวะหน่อยอึ๊บ อ่ากระโดดได้อย่างปลอดภัยหรือว่าเราต้องเข้าไปข้างในจริงๆเหรอ เออเข้าก็ได้วะ เฮ้ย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  ปิ้ว เอ้า ชิบหายอ๋อคือเราต้องไปเลยและรอดแล้วเราต้องไปเลย อึ๊บ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เอ้า หรือว่าเราต้องหนีหนีวะเออใช่แล้วหรือเราต้องกลับไปจุ้งบอกวะ ผมว่าใช่วะ เออนี่ไงเออ ใช่ใช่ต้องจุงมัน อ่าอ่า ฮึบ เอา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  เอ้ย เออปลอดภัย ปลอดภัยแล้วเหลา เฮ้ยนั่นมันไอเชฟนี่วะ หายละ แอบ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  แน่ไม่เจอละสิ โอ้แต่นับถือไอเชฟเลยไอเชฟแบบ ไอเนี่ย แบบว่าอะไรวะไอเชฟแบบ อยู่สองคนมาทำอาหารได้เยอะขนาดนี้ได้ไงวะเนี่ย กระจก ปึ๊บ ต้องทำลายกระจกปะ เอ้ย ตลาดล้ำ โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันจะปริศนาล้ำไปไหนเนี่ย เออไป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  น่ากลัว ลุก โอ้โห กำลังซาบเลย โอ้ my god เดินดีๆนะ อ๋อเราจุ้งมันเหรอ โอเคโอเค ปึ๊บ อ่าแล้วเราก็เอาไอ้นี่มาปลา เอ้ว ปึ๊บโอเคต้องเข้าลิฟต์ไป ผมว่ามันต้องรู้ตัวแน่ๆเลยอะ อะไรจ้า อย่าลืมนะครับมันมันมีสองคนนะไอเชฟเนี่ย ผมว่าผมรู้สึกไม่ดีบางอย่าง โอ้ต้องหนี โอ้ my god ต้องหนีอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหมึงมารุมกินโต๊ะอะไรกันขนาดนี้โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยอุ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 ้ย เร็ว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  โอ้ยต้องเดินต้องต้องโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไปเร็ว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 ฟิว โอ้โห มึงจะอะไรขนาดนั้นวะ ดูสิลูกเออ โอ้ย เอา โอ้ วิ่งหนีจนหิวเลยเหรอลูก โอ้โอ้นะ โอ้ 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 โห เข้าใจอารมณ์อารมณ์หิวเลยครับอุ้ย น้องใจดี เฮ้ย น้องเอาไส้กรอกมาให้ เอ้า เอาเชียบเชียบแม่งแดกน้อง เอ้า มึงมึงแดกน้องทำไมอ่ะแล้วมึงไม่แดกไส้กรอกอ่ะไอ้ซิก ไอ้เหลี่ยมซิกเอ้ย เอากินแล้วมีพลังอ่าโอเค ทีนี้น้องก็กลับมาวิ่งได้แล้ว <laughs> เพราะว่ากินแล้วมีพลัง ไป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 ขึ้นเลยลูก อือหือ อือหือ แม่นางโอ้ตรงนี้มีตุ๊กตา อึ๊บปลาละ เออ เราน่าจะใช้อ่ะ กระแป๋ง โอเคเราน่าจะใช้กระแป๋งเปิดประตูได้ ไม่ใช่เปิดมาแม่งเจออีเกชาเลยนะเว้ย โอเค ไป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  โอ้ยดูเดือดจริงๆ